เดี๋ยววันนี้จะลองชำโป๊ยเซียนนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่เราชำนะคะ โดยการตัดกิ่งแล้วก็มาตากผึ่งลมไว้นะคะ ให้ยางมันแห้งนะคะ สัก สองสาม วันนะคะ แล้วก็เราเอามาชำในมะพร้าวสับนะคะ ตอนนี้ติดแล้ว ที่สำคัญออกดอกด้วยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ตอนแรกๆเรามาชำนี่ยังไม่มีดอก ในระยะเวลาประมาณเดือนครึ่งนะคะ ติดแล้วก็มีดอกออกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์บ้านๆของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชำที่ แบบเราไม่ต้องผึ่ง ตักนะคะ ตักให้ยางมันแห้ง เราจะชำโดยการเช็ด เช็ดยางแล้วก็ชำเลยนะคะ ดูซิว่าจะติดไหม ดูรากสักหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไร ที่ชำไปนะคะ ดูรากแป๊บหนึ่งนะคะ
เฮ้ย มดแมงมัน
เนาะ
อืม
โอ้เนี่ยรากเต็มเลยนะคะ ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ เดือนครึ่งนะคะ ที่เราชำไปครั้งที่แล้วนะ ขออนุญาตใส่แมสนะคะ เพราะว่าข้างๆนี้ทั้งออกทั้งเชื่อมนะคะ เหม็นมาก กระถางขาว โรยปุ๋ยเหมือนเดิมค่ะ ออสโมโกนี่รู้สึกจะใส่ทุก ไม้ประดับเลยนะคะ สวยงามค่ะ เปลี่ยนกระถางใหม่ เดี๋ยวเราจะมาลองตัดนะคะ ตัดต้นโป๊ยเซียนชำไปเลยนะคะ ความเชื่อของคนโบราณนะคะ ตามที่เคยได้ยินมาโป๊ยเซียนเนี่ยเป็น พืชประเภท มีหนามนะคะ และสามารถ กันสิ่งไม่ดีชั่วร้ายได้นะคะ ประเภทคุณไสยอะไรประมาณนี้ ก็จะนิยมเอาไว้ที่หน้าบ้านนะคะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ ป้องกัน พยานอันตรายต่างๆได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็บ้านเราก็จะปลูกกันเยอะนะคะ ซึ่งเป็นพืชไม้ที่ ปลูกติดแล้วก็ชำง่ายนะคะ ส่วนใหญ่เรานะคะ ตัดชำเนี่ยจะเน้น ให้ยางมันแห้งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปปักชำ ค่ะ จะทำให้ติดเร็ว ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ยางมันจะ เยอะนะคะ โป๊ยเซียน ถ้ายางเยอะแบบนี้ นะคะ บางท่านเขาก็จะตากผึ่งเอาไว้ประมาณสักสามสี่วันนะคะ ให้ยางมันแห้งก่อน แล้วก็ค่อยมาชำ นะคะ แต่สูตรของเราจะทำวันนี้ก็คือ เราจะชำเลยนะคะ ใบนี้เด็ดออกสักหน่อยนะคะ ลดการคายน้ำ เราจะชำเลยโดยการที่เช็ด ยางออกให้มากที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะชำใส่มะพร้าวสับ ไปเลยนะคะ แล้วก็จะดูการเจริญเติบโตกัน วันนี้ที่อยากลองทำก็คือนี่แหละค่ะ เอาใบที่เราเด็ดออกเมื่อกี้นะคะ เช็ดยางออก ค่ะ ทีนี้ก็ยางหมดแล้วเห็นไหมคะ ยางออกหมดแล้ว ทีนี้เราก็ชำเลย เอามะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับที่แช่น้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง คืนหนึ่งเดือนมากกว่านั้นนะคะ อ่ะ ก็ ชำลงไปเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสเหมือนเดิมค่ะ เม็ดสีเหลือง รู้สึกจะใส่ทุก ต้นไม้ทุกประเภทเลยนะคะ ไม้ประดับใส่ได้หมดเลย ใส่เป็นนิดนึง สี่ห้าเม็ด ไม่ห้านะคะ เยอะเลย <laughs> เมื่อกี้ ปุ๋ยร่วงใส่นะคะ เป็นยี่สิบเม็ดเลยค่ะ ลองดูนะคะ สูตรนี้เราจะลองว่า ช้ำแบบนี้จะติดไหม เราต้องเสี่ยงนะคะ อาจจะต้นเปื่อยหรือว่าจะติดก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาลองติดตามดูกันค่ะ สองกิ่งนี้นะคะ ผึ่ง ตากแดดไว้นะคะ เอ้ย ขออภัย <laughs> ตากในร่มนี่แหละค่ะ ให้ ให้ยางมันแห้งนะคะ สอง สักสองกิ่ง เดี๋ยวกิ่งนี้ขอแบบ แบบเมื่อกี้นะคะ ก็คือ ขอเช็ด เช็ดยาง แล้วก็ชำเลยนะคะ สรุปก็คือ เช็ดยางแล้วชำเลยนะคะ สองต้น แล้วก็ ตากผึ่งไว้ในร่มนะคะ สอง สองต้นหรือว่าสองกิ่งนะคะ อ่า คอยดูที่สอง อย่างนี้นะ ตัวไหนจะรากออกดีกว่ากันนะคะ แล้วก็จะชำติด ค่ะ เด็ดใบค่ะ เหมือนเดิม เดี๋ยวสักแค่นี้พอนะคะ สองสามใบ ไม่ต้องเยอะมาก นะคะ ชำใส่มะพร้าวสับแบบเดิมเมื่อกี้ เสร็จแล้วนะคะ อีก ต้นนะคะ อีกกิ่งที่เราชำไปแบบเมื่อกี้ ค่ะ เราติดตามดูกันนะคะ